การใช้สีมีความสำคัญมากที่จะช่วยในการจดจำแล้วก็ recognize ลูกค้าในภาพลักษณ์แล้วก็องค์กร สีที่ทาง ฟอลเทรนด์ ของเราเนี่ย recommend นะคะ แปด สีเนี่ยมีสีอะไรบ้าง สี Phlox นะคะหรือว่าสีม่วงเข้มค่ะ สีนี้จะให้ความรู้สึกที่ beyond นะคะหรือว่าลึกลับเหนือจริง เหมาะกับยุคที่เป็นลักษณะที่เป็น Metaverse นะคะก็คือมีความเป็นดิจิทัลที่เกินจริง เกินล้ำจินตนาการไปอีกนะคะ
Fall trends, follow this trend world technologies.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูนุ่นนี่นะคะ ในรายการ ฟอลเทรนด์ นะคะ เป็นรายการที่จะมา follow trend แล้วก็เทคโนโลยีระดับโลกกันนะคะสำหรับใน อี พี นี้ค่ะ จะเอาเรื่องของสีมาพูดนะคะ โดยเราจะมา follow color trends ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ว่ามีสีใดบ้างนะคะ ที่น่าจะมาแรง แน่นอนว่าเทรนด์สีมีความสำคัญยังไง ในทุกองค์กรธุรกิจนะคะ ก็ต้องใช้สีในการบอกภาพลักษณ์ขององค์กรของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้ลูกค้าจดจำคุณได้ว่าธุรกิจของคุณเป็นเกี่ยวกับอะไร การใช้สีมีความสำคัญมากที่จะช่วยในการจดจำแล้วก็ recognize ลูกค้าในภาพลักษณ์แล้วก็องค์กร นอกจากนี้สียังถูกใช้ในวงการแฟชั่นเฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่วงการไอที gadget ทั้งหลาย ก็ใช้สีเป็นเครื่องบ่งบอกลักษณะนะคะ แม้แต่ร้านอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการดึงดูดลูกค้าที่ให้เข้ามาในร้านอาหารของเรา ไม่ว่าจะเป็นอยากให้ลูกค้าเข้ามาเป็นแบบร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดก็นิยมใช้สีแดง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ลูกค้านั่งกับร้านของเรานานๆเนี่ยสามารถใช้สีฟ้าหรือว่าสีชมพูเพื่อให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกสงบในการที่จะนั่งร้านนั้นนานๆ อันนี้ก็เป็นทริควิธีการในการใช้สี ดังนั้นสียังเป็นเทรนด์แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากๆในทุกธุรกิจแล้วก็ทุกอุตสาหกรรม โดยเฉพาะวงการที่เป็นออนไลน์อย่าง digital marketing นะคะ เราควรที่จะทำการโฟกัสในเรื่องของสีเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะคะคุณนุนี่ก็มองว่าการที่เราจะมา follow trend สีก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่มีใครตอบได้หรอกค่ะว่าสีเนี่ยมันจะมาแน่ๆหรือเปล่าในปีหน้า ดังนั้นล่ะเราอาจจะต้องมีการดูในเรื่องของทิศทางสีอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีที่ทาง ฟอลเทรนด์ ของเราเนี่ย recommend นะคะ แปด สีเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปที่สีแรกกันเลยนะคะ สีแรกนะคะเป็นสี Elfin Yellow ค่ะ หรือว่าสีเหลืองอ่อนนะคะ โดยสีนี้ค่ะจะให้ความรู้สึกที่อ่อนโยนแล้วก็สบายตานะคะ แล้วก็ยังเป็นสีที่ค่อนข้างมีความเป็นออร์แกนิก แล้วก็มินิมอล โดยในสีนี้จะสื่อถึงความรักโลกนะคะ แล้วก็สื่อถึงธรรมชาติค่ะ แล้วก็สีนี้ยังเป็นตัวแทนงานออกแบบที่จะได้รับการรีไซเคิลใหม่ หรือว่าเป็นเฉดสีที่แสดงถึงการ reset แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆ เต็มไปด้วยสุนทรียภาพแล้วก็ความผูกพันอีกด้วยนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของสีเหลืองกันนะคะ ตัวสีเหลืองตัวเนี้ยโดยปกติแล้วความหมายของเขานะคะ ก็คือจะเป็นสีที่พูดถึงการมองโลกในแง่ดี ให้พลังทางด้านบวกนะคะ แล้วก็สะท้อนความสนุกสนานและยังแฝงไปด้วยความรู้สึกที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ยังเป็นแง่คิดในการเตือนอีกด้วยนะคะ ดังนั้นสีเหลืองตัวนี้ก็เป็นเฉดสีที่คาดว่าจะมาในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สำหรับเฉดสีถัดไปนะคะก็จะเป็นสีที่เรียกว่า Golden Apricot ค่ะ ก็คือสีนี้จะเรียกว่าสีส้ม Apricot นะคะ โดยสีนี้จะเป็นสีฮิตแห่งยุคปี แปดสิบ เลย หรือที่เรียกว่าเป็น Retro Style นะคะ สีนี้ให้ความรู้สึกที่อบอุ่น สนุกสนาน มีอิสระเสรี แล้วก็ยังเป็นสีที่ทำให้เรานึกถึงการย้อนคืนวัยด้วยนะคะ แล้วก็สีนี้เป็นสีที่คนรุ่นใหม่ก็เริ่มนิยมที่จะนำมาใช้กันนะคะ แล้วก็เป็นสีที่เรียกได้ว่าทุกคนโหยหาที่อยากจะกลับสู่อดีตค่ะ สีนี้ก็จะเป็นสีตัวแทนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ายุคเรโทรเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วโดยความหมายของสีส้มโดยทั่วไปแล้วอ่ะเขาจะให้ความรู้สึกที่เป็นกันเองสนุกสนาน แล้วก็มีความมั่นใจ แล้วก็ยังเป็นสีที่สามารถที่จะเรียกร้องความสนใจได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้โทนสีส้มเนี่ยมีความสะดุดตาแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นสีที่สองนะคะ คราวนี้เราไปสีที่สามกันเลยนะคะ สีที่สามค่ะ เรียกว่าสี Lime Green นะคะ หรือว่าสีเขียวมะนาวค่ะ ตัวนี้จะให้ความรู้สึกที่มีความสดชื่นเจิดจ้านะคะ สดใสมีชีวิตชีวา เป็นนิยามของคนรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นสีที่มีความเชื่อมโยงระหว่างสีที่เป็นธรรมชาติกับโลกที่เป็นดิจิทัลนะคะ แล้วก็ยังเป็นสีที่ถูกนำมาใช้ในการที่จะท้าทายค่านิยมเดิมๆให้เกิดค่านิยมใหม่ๆนะคะ จริงๆแล้วความหมายของสีเขียวค่ะ เขาจะเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ความสุภาพนะคะ แล้วก็ยังใช้ในเรื่องของความ healthy ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฟิตเนส การมองโลกในแง่บวกนะคะ หรือว่าการที่เราจะใช้ไอเดียให้มันมีความไหลลื่นไม่ติดขัดนะคะ สีเขียวก็ยังเป็นตัวแทนในการถูกนำมาใช้ และสีเขียวยังถูกนำมาใช้ในตัวแทนของกำไรด้วยนะคะ หรือว่าการมีเงินทองที่เพิ่มขึ้น สีเขียวเนี่ยเขาจะใช้กันในวงการที่บอกว่าสีเขียวเหนียวซับนะคะ ดังนั้นสีเขียวก็เป็นสีที่คาดว่าจะมาเช่นกันในปีหน้านะคะ คราวนี้สีถัดไปที่เราจะพูดถึงก็คือมันค่อนข้างมีความเป็นสีเขียวเช่นกัน แต่สีเขียวตัวนี้จะเป็นสีเขียวอมฟ้าหรือที่เรียกว่า Deep Lake นะคะ สีนี้ก็คือให้ความรู้สึกที่มีพลังมากขึ้น แต่ว่ามันจะบวกกับความกล้าหาญที่มากขึ้นด้วย แล้วก็ยังเป็นสีที่สื่อถึงความหวัง มีความรู้สึกที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยต้องมีการต่อสู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังเป็นสีที่เรียกได้ว่าหากเราต้องการความก้าวหน้า สีตัว Deep Lake ตัวนี้ให้ความรู้สึกที่มีความก้าวหน้า แล้วก็ Advance ไปข้างหน้า เพราะว่าสีมันมีความผสมผสานกันระหว่างตัวสีเขียวแล้วก็สีฟ้าผสมกันทำให้มีความรู้สึกที่ค่อนข้างเป็นความรุ่นใหม่ แล้วก็มีความก้าวหน้านะคะ อันนี้ก็คาดว่าจะมาในปีหน้าเช่นกันนะคะ คราวนี้สีถัดไปค่ะ สีนี้นะคะ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบนะคะ โดยเฉพาะช่วงตรุษจีนเนี่ยก็ใช้ สีนี้เป็นสีที่คาดว่าฤดูร้อนปีหน้าน่าจะมาแน่นอน ก็คือสี Scarlet Sage นะคะ หรือว่าสีแดงก่ำค่ะ สีนี้ให้ความรู้สึกที่มีความน่าหลงไหลดึงดูด แล้วก็แสดงถึงสื่อพลังงานอันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นสีที่คาดว่าอาจจะใช้ในวงการที่เป็น exterior แล้วก็ interior เช่นกันนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นสีในการทาเป็นพวกตึกต่างๆนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดพลังงานต่างๆ แล้วก็ยังใช้ในวงการศิลปะอีกด้วย คิดว่าสีนี้ก็คาดว่าจะมาแน่นอนในปี สอง พันยี่สิบสาม นะคะ คราวนี้เรามาดูความหมายของสีแดงกันโดยปกติแล้วสีแดงเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ เป็นสีที่แสดงถึงความเร่งรีบนะคะ แล้วก็ความกระตือรือร้นอยู่เฉยไม่ได้ดังนั้นสีแดงเนี่ยถูกใช้ในร้านอาหารที่เป็นพวกฟาสต์ฟู้ดต้องการให้ลูกค้าเนี่ยมีการรีบซื้อสินค้าแล้วก็รีบออกเนี่ยนิยมใช้สีแดงกันนะคะ คราวนี้สีแดงตัวนี้ค่ะยังมีการกระตุ้นโปรโมชั่นการขายอย่างเช่นว่าคุณต้องการที่จะลดราคาสินค้านะคะ หรือว่าเป็นโปรโมชั่นเนี่ยนิยมคาดตัวอักษรด้วยคำว่าเซลล์แล้วก็เป็นสีแดงถูกไหมคะ สีแดงที่จะมีความกระตุ้นมากเลยนะคะ หรือว่าการจะเรียกร้องให้คนสนใจสีแดงก็ใช้เช่นกัน แต่ว่าสีแดงในเทรนด์ที่บอกก็จะเป็นแดงออกก่ำๆนะคะ มันจะมีความเข้มนิดนึง ก็คาดว่าจะมาในปีหน้าเช่นกัน ต่อไปค่ะสีถัดไปอันนี้เป็นสีที่คุณนุนนี่ชอบนะคะ Cheer up สีนี้เลยคาดว่ามาแน่นอนในปีหน้าจริงๆแล้วสีเนี้ยดูแล้วมาหลายปีแล้วนะคะ สีนี้ก็คือสี Phlox นะคะ หรือว่าสีม่วงเข้มค่ะ สีนี้จะให้ความรู้สึกที่ Beyond นะคะ หรือว่าลึกลับเหนือจริง มีความน่าค้นหาเป็นสีที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของยุคดิจิทัลที่กำลังถูกพัฒนา เพราะว่ามันเป็นสีที่เหมาะกับยุคที่เป็นลักษณะที่เป็น Metaverse นะคะ ก็คือมีความเป็นดิจิทัลที่เกินจริง เกินล้ำจินตนาการไปอีกนะคะ ก็เป็นสีที่บ่งบอกถึงการที่เราทำโลกดิจิทัลหรือว่าออนไลน์ที่มีความรู้สึกที่เป็นเสมือนจริง หรือว่า beyond หรือว่าแตกต่างขึ้นไป มีความรู้สึกที่โลกดิจิทัลค่อนข้างจะลึกซึ้งมากขึ้นก็นิยมใช้สีม่วงตัวนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เรามาดูความหมายของสีม่วงกันนะคะ สีม่วงเนี่ยปกติแล้วเขาจะเป็นสีที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งโทนร้อนแล้วก็โทนเย็น ก็เรียกได้ว่าเป็นสีที่อยู่ทั้งสองขั้วเลยนะคะ คราวนี้สีเนี้ยยังเป็นตัวแทนของ แอล จี บี ที คิว ด้วยนะคะ ก็คือเป็นเพศที่สามนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ได้ทั้งสองฝั่งก็เป็นสีที่บ่งบอกทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็สีม่วงยังให้ความรู้สึกที่หรูหรา มีพลัง มีอำนาจนะคะ แล้วก็ทำให้ของชิ้นนั้นดูราคาแพงขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นของที่รู้สึกว่ามีการคิดออกแบบมาอย่างดี ก็นิยมใช้สีม่วงนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการชะลอวัยด้วยก็ใช้สีม่วงเป็นตัวแทนด้วยเช่นกันนะคะ อย่างรายการของครูนุนนี่นะคะมูเตโลจีเราก็ใช้เฉดที่เป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของพลังมูนะคะ บวกกับสายเทคโนโลยี อันนี้ก็เราใช้ตัวแทนเป็นสีม่วง แล้วก็สีม่วงเนี่ยยังถูกใช้ในอีกหลายๆ gadget เลยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางค่ายฝั่ง iPhone เนี่ยเขาก็ใช้ตัวสีม่วงเป็นเคสโทรศัพท์ด้วยนะคะ อย่าง iPhone สิบสี่ Pro Max ที่เพิ่งออกก็เป็นสีม่วงเช่นกันนะคะ ก็เป็นสีที่หายากแล้วก็มาหลายปีแล้วดังนั้นเนี่ยสีม่วงคาดว่ามาแน่นอนนะคะ คราวนี้อีกสีหนึ่งที่ทาง ฟอร์เทน เราแถมให้นะคะ ก็จะเป็นสีม่วงเช่นกัน แต่ว่าสีม่วงตัวนี้มันจะมีเฉดที่เรียกได้ว่าอ่อนลงมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็น Digital Lavender ค่ะ เป็นสีออกแนวคล้ายๆดอกลาเวนเดอร์นะคะ คือตัวโทนสีก็จะอ่อนลงมาแล้วก็ให้ความรู้สึกที่สบายตา แต่ยังมีความลึกลับน่าค้นหานะคะ อันนี้ก็คาดว่าจะมาเช่นกันในปี สอง พันยี่สิบสาม นี้นะคะ ตอนนี้เราไปทั้งหมด เจ็ด สีแล้ว น่าจะได้ไอเดียกันไปพอสมควรแล้ว คราวนี้เรากลับมาที่สีสุดท้ายสีที่ แปด นะคะ สีนี้เป็นสีที่น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คน แล้วก็เป็นสีที่เรียกว่าเป็น timeless นะคะ classic แล้วก็ never die ค่ะ สีสุดท้ายสีนี้นะคะก็คือสี moonless night นะคะ หรือว่าสีดำค่ะ สีนี้ให้ความรู้สึกที่ซื่อตรงหรูหรา แล้วก็มีความเย้ายวนนะคะ ยังสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แม้ว่าจะมีอุปสรรคใด ๆ ก็ตาม ก็เรียกได้ว่าเป็นสีคลาสสิกแห่งยุค แล้วก็ยังเป็นตัวแทนความลึกลับมองโลกในแง่ดี แล้วสามารถที่จะใช้เรื่องของการวิเคราะห์วิสัยทัศน์ของแบรนด์ได้นะคะ ดังนั้นสีดำเนี่ยเป็นสีที่เรียกว่า timeless แล้วก็ never die คราวนี้ในความหมายของสีดำโดยปกติแล้วนะคะ เขาจะใช้เป็นตัวแทนแห่งความสงบนิ่งนะคะ แล้วก็ความจริงจัง พลังแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ถูกใช้ในการที่จะไปเออแทรกกับทุกสี เพราะว่าสีดำสามารถเข้าได้กับทุกสีเลย แล้วก็ยังใช้ในเรื่องของความฉลาดความเรียบหรูนะคะ ความที่ไม่เยอะแต่ดูแพงดูดีนะคะ ก็ยังใช้สีดำเช่นกันหรือแม้แต่ใช้ในเรื่องของบริบทแห่งความเศร้าความอะไร แต่ว่าสีเนี้ยก็ให้ความรู้สึกที่นิ่งเงียบแล้วก็สงบที่สุดนะคะ ดังนั้นสีดำเนี่ยก็คาดว่ายังอยู่แล้วก็มาแน่นอนในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตัว แปด Color Trends ในปี สองพันยี่สิบสาม คาดว่า อี พี นี้น่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ธุรกิจนะคะ ที่กำลังมองหาเทรนด์สีที่น่าจะมาในปีหน้านะคะ โดยถ้าเราจะสังเกตแล้วใน แปด สีที่มาแรงเนี่ยมักจะเป็นสีที่กระตุ้นพลังงานที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า อาจจะเป็นในเรื่องของเรากำลังจะปรับตัวเข้าสู่ยุคหลังโควิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเข้าสู่ยุคฟื้นฟู ดังนั้นเราต้องการ energy แล้วก็พลังงานที่ดีนะคะ สีที่มันมีการกระตุ้นพลังงานต่างๆเนี่ยก็คาดว่าจะมาในปีหน้านะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับในหลาย ๆ ภาคธุรกิจอุตสาหกรรม หรือว่าการทำการตลาดออนไลน์ที่เป็น digital marketing นะคะ ก็น่าจะมาหยิบยกในตัว Color Trend ตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็อยากฝากติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ฝาก subscribe ช่องของเรานะคะในรายการ ฟอลเทรนด์ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใน อี พี หน้าเราจะกลับมาพูดถึงเทรนด์อะไรก็ฝากติดตามค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ